สามซูหนึ่งสวน จวนแอ่วเจียงใหม่ นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ นายสายสิทธิ์เจตสิกทัศน์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักบริหารงานกลาง ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร นางสาวทิติรัตน์ตะวันวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาพิงคนคร และผู้อำนวยการสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอกเตอร์อันดานิรันตายกุล ผู้อำนวยการอุทยานหลวงราชพฤกษ์ เผยว่าสำหรับโปรโมชั่นสุดคุ้มนี้ เป็นการร่วมมือของหน่วยงานท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวชมจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วย สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซูอควาเรียม อุทยานหลวงราชพฤกษ์ และสำนักงานพัฒนาพิงคนคร โดยสำนักงานเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานเชียงใหม่ได้ให้การสนับสนุน มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงใหม่ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง หลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ทำให้การท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ที่ผ่านมาซบเซาลงไปอย่างมาก ซึ่งหลังจากรัฐบาลได้มีการส่งเสริมให้มีการฉีดวัคซีน เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ทำให้ประชาชนกลับมาใช้ชีวิตประจำวันตามปกติอีกครั้ง ปัจจุบันนี้เริ่มมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่มากขึ้น กลุ่มพันธมิตรทั้งสามหน่วยงานได้ร่วมมือกันจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มนี้ขึ้นมา เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ ในช่วงฤดูการท่องเที่ยวตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยโปรโมชั่นนี้จะมีให้นักท่องเที่ยวได้เลือกอยู่ สอง แพ็กเกจ หนึ่งจุดสาม ซู หนึ่งสวนจวนแอ่วเจียงใหม่ มีคนปาแอ่วเป็นแพ็กเกจ รวมที่พักพร้อมรถนำเที่ยวไปยังสถานที่ต่างๆประกอบด้วย สวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซูอควาเรียม อุทยานหลวงราชพฤกษ์ และเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมบริการอาหารจากร้านอาหารชื่อดังของจังหวัดเชียงใหม่ จากร้านผาลาดตะวันรอน และร้านกู๊ดวิววิลเลจ ราคาสำหรับผู้ใหญ่ไทย ห หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อท่าน ราคาสำหรับเด็กไทย หนึ่งพันสองร้อยหกสิบห้า บาทต่อท่าน ราคาสำหรับผู้ใหญ่ต่างชาติ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ บาทต่อท่าน ราคาสำหรับเด็กต่างชาติ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน เด็กส่วนสูง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร สองจุดสาม ซูหนึ่งสวน จวนแอ่วเจียงใหม่ แอ่วคนเดียว เป็นแพ็กเกจสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจอยากท่องเที่ยวด้วยตนเอง ซึ่งแพ็กเกจนี้จะรวมบัตรเข้าชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เชียงใหม่ซูอควาเรียม อุทยานหลวงราชพฤกษ์ และเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี พร้อมที่พักและรถเช่าราคาพิเศษ ราคาสำหรับผู้ใหญ่ไทย ราคา สี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทต่อท่าน ราคาสำหรับเด็กไทย สองร้อยหกสิบห้า บาทต่อท่าน ราคาสำหรับผู้ใหญ่ต่างชาติ ราคา เก้าร้อยหกสิบ บาทต่อท่าน ราคาสำหรับเด็กต่างชาติ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทต่อท่าน เด็กส่วนสูง หนึ่งร้อยหนึ่งถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ เซนติเมตร